ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับเข้าสู่ช่องมารวย Channel นะครับซึ่งวันนี้นะครับ มารวยก็อยากจะมาแนะนำเหรียญห้าบาทและเหรียญ 10 บาทครับซึ่งเป็น เหรียญ ห้า บาท สองเหรียญสองปีพศนะครับตามด้วยเหรียญ สิบ บาทนะครับอีกหนึ่งปีพศครับซึ่งเป็นเหรียญที่น่าสะสมมากๆนะครับ เนื่องจากว่ามียอดผลิตที่ออกมาค่อนข้างจะเยอะนะครับจึงอยากจะมาแนะนำนะครับข้อมูลดีๆนะครับเกี่ยวกับ เหรียญทั้ง สองรุ่นนี้นะครับให้กับพี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญที่เป็นมือใหม่นะครับได้เริ่มสะสมครับ ได้เริ่มมองหากันนะครับแล้วก็ จะมาแนะนำเทคนิคนะครับการดูเหรียญนะครับดูยังไงให้ได้ราคาที่สูงนะครับ สังเกตยังไงดูยังไงนะครับจึงอยากจะมาแนะนำข้อมูลดีๆนะครับเกี่ยวกับในส่วนตรงนี้นะครับให้กับพี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะครับในเป็นการเพิ่มมูลค่าของเหรียญ กษาปณ์ครับจากราคาหน้าเหรียญปัจจุบันให้เป็น ราคาที่สูงกว่าราคาหน้าเหรียญนะครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะมาเข้าเรื่องราวสาระดีๆนะครับ เกี่ยวกับเหรียญทั้งสองแบบนี้นะครับ เราก็อยากจะขอกำลังใจครับโดยการกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามทางช่องของเรานั่นก็คือช่องมารวย Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการทำข้อมูลหาข้อมูลจัดทำคลิปดีๆนะครับมาฝากพี่ๆน้องๆได้รับชมกัน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเราก็มาเริ่มกันที่เหรียญแรกกันเลยนะครับวันนี้นะครับเป็นเหรียญห้าบาทนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับซึ่งมียอดผลิตที่ออกมาค่อนข้างจะเยอะนะครับ ข้อมูลของเหรียญนะครับเป็นเหรียญกระสาบครับ เคลือบไส้ทองแดงนะครับราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ห้าบาท ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางครับยี่สิบสี่มิลลิเมตรน้ำหนัก เจ็ดจุดห้า กรัม ด้านหน้าก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวาทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ ฉลองพระองค์คุยภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับจะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดชส่วนด้านซ้ายนะครับจะมีข้อความเขียนไว้ว่ารัชกาลที่เก้านะครับ ด้านหลังนะครับ ตรงกลางเหรียญครับก็จะเป็นพระอุโบสถวัดเบญจมาบพิตรดุสิตวนารามนะครับบริเวณขอบเหรียญเบื้องบนนะครับก็จะมี ตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยครับตามด้วยปีพศที่ผลิต นั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนั่นเองนะครับ เบื้องล่างครับก็จะเป็นเลขบอกราคาครับเลขห้าไทยและเลขห้าอาราบิกโดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับ คั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับสำหรับเหรียญห้าบาทนะครับรุ่นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนี้มียอดผลิตอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบล้านนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน เหรียญนะครับซึ่งเป็นยอดผลิตที่ถือว่าค่อนข้างจะเยอะนะครับ จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับอีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะมาแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญที่เป็นมือใหม่นะครับได้เริ่มสะสมเริ่มมองหากันนะครับ ส่วนราคาที่ประเมินไว้ครับราคาประเมินจะอยู่ที่เหรียญละหกสิบบาทนะครับสำหรับเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ แต่ถ้าพี่ๆน้องๆนะครับถ้าอยากจะได้เหรียญที่มีราคาสูงมากกว่านี้นะครับมารวยอยากจะแนะนำให้ไปดูที่เหรียญที่มีลักษณะพิเศษครับซึ่งสังเกตกันสักนิดนะครับสังเกตกันนิดนึงนะครับสำหรับเหรียญที่มีลักษณะพิเศษ อาจจะเป็น ยกตัวอย่างเช่นเหรียญที่มีเนื้อเกินนะครับหรือว่า เหรียญปั๊มซ้อนนะครับหรือว่าบล็อกเคลื่อนต่างๆนะครับซึ่ง เหรียญที่มีลักษณะพิเศษแบบที่กล่าวมานี้ครับราคาค่อนข้างจะสูงกว่าหน้าเหรียญไปหลายเท่าตัวนะครับเนื่องจากว่ากำลังเป็นที่นิยมครับของกลุ่มคนนักสะสมเหรียญนะครับ อย่างมากนะครับซึ่ง ราคาก็ค่อนข้างจะสูงนะครับตามกันมานะครับยิ่งถ้าเป็นเหรียญที่มียอดผลิตน้อยนะครับ แล้วก็ เป็นเหรียญที่มีลักษณะพิเศษด้วยครับราคานั้นอาจจะถึงหลัก พันกันเลยทีเดียวก็ได้นะครับสำหรับเหรียญแบบนี้นะครับเหรียญที่มีลักษณะพิเศษเหรียญ ปั๊มเคลื่อนนะครับเหรียญที่มี พระเศียรตรงหรือว่าพระเศียรเอียงต่างๆนะครับราคานั้นค่อนข้างจะสูงแน่นอนครับเป็นการสังเกตจาก จากเหรียญธรรมดานะครับราคาอยู่ที่นิดๆหน่อยๆนะครับสังเกตให้การปรับ หน้าเหรียญนะครับปรับราคาหน้าเหรียญให้สูงขึ้นนะครับก็ ถ้าสังเกตสักนิดนะครับมีความผิดปกติต่างๆนะครับราคานั้นก็อาจจะสูงขึ้นอย่างแน่นอน มาดูกันอีกเหรียญหนึ่งนะครับเป็นเหรียญห้าบาทเหมือนกันครับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะครับซึ่งเหรียญรุ่นนี้มียอดผลิตออกมาที่ค่อนข้างจะน้อยครับเป็นเหรียญที่น่าสะสมนะครับจึงอยากจะมาแนะนำให้พี่น้องน้องๆครับได้เก็บได้สะสมกันนะครับการเก็บสะสมก็เป็นการออมเงินชนิดนั้นชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งการเก็บออมนั้นก็มีอยู่ในนิสัยของคนไทยอยู่แล้วนะครับตั้งแต่สมัยโบราณนะครับการเก็บเงินการเก็บสะสมของ เก่าของอะไรนะครับข้อมูลของเหรียญนะครับเป็นเหรียญคิวโปนิกเกิลนะครับสอดไส้ทองแดงนะครับราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ห้าบาท ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางครับยี่สิบสี่มิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า กรัม ด้านหน้าก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับหรือว่าพ่อหลวงรเก้าของเรานั่นเองนะครับ ส่วนตรงขอบเหรียญนะครับ ขอบเหรียญนี้ก็จะเป็นลักษณะเป็นรูปเก้าเหลี่ยมนะครับตรงด้านนอกนะครับก็จะมี ลักษณะเป็นรูปเฟืองครับผม ด้านหลังนะครับตรงกลางเหรียญครับก็จะมีพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนะครับ บริเวณขอบเหรียญเบื้องบนนะครับก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยครับตามด้วยปีพศที่ผลิตนั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านั่นเองนะครับ ส่วนขอบเหรียญนะครับตรงขอบเหรียญก็จะมีลักษณะเป็นรูปเก้าเหลี่ยมเหมือนเหมือนกันนะครับ สำหรับเหรียญห้าบาทนะครับรุ่นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านี้นะครับมียอดผลิตอยู่ที่ยี่สิบแปดล้านนะครับสี่แสน แปดหมื่นห้าพันเหรียญนะครับซึ่งเป็นยอดผลิตที่ถือว่าน้อยมากๆนะครับสำหรับ หลักยี่สิบกว่าล้านนะครับ จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ อีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญที่เป็นมือใหม่ ได้เริ่มสะสมเริ่มมองหากันนะครับ เนื่องจากว่าเหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ได้มีการทยอยเรียกเก็บคืนไปเป็นบางส่วนนะครับ ไม่แน่ไม่นอนนะครับยี่ จำนวนผลิต ยี่สิบ กว่าล้านที่มารวย นำเสนอให้พี่ๆน้องๆได้รับชมไปนี้ครับ อาจจะเหลืออยู่สักกี่ล้านกันแน่ก็ไม่ทราบได้นะครับ สำหรับราคาที่ประเมินไว้นะครับ ราคาประเมินจะอยู่ที่เหรียญละหนึ่งร้อยบาทนะครับสำหรับเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ หรือว่าอยากจะได้ราคาที่มากกว่าหนึ่งร้อยบาทนะครับ มารวยก็อยากจะไปแนะนำ แนะนำให้ไปดูเหรียญที่มีลักษณะพิเศษครับ ไม่จำเป็นต้องปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะครับ ทุกปีพศครับ ถ้าเป็นเหรียญกษาปณ์ครับ ถ้ามีลักษณะพิเศษดังกล่าวนี้ครับ ราคานี้ค่อนข้างจะสูง กว่าหน้าเหรียญแน่นอนครับ เนื่องจากกำลังเป็นที่ต้องการ หรือว่า ของกลุ่มคนนักสะสมเหรียญนะครับ เล่นเหรียญแปลกเหรียญตลกนะครับ ของ ยิ่ง เหรียญที่มี ยอดผลิตที่น้อยแบบนี้นะครับ ราคานั้น สูงแน่นอนครับ อาจจะถึงหลักพันไปเลยทีเดียวก็ได้ครับ สำหรับเหรียญ แบบนี้ครับที่มีลักษณะพิเศษนะครับ ขึ้นอยู่กับความต้องการของตลาดนะครับ ว่าอยากได้แบบไหน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ราคาจะถูกหรือว่าจะแพงครับ ขึ้นอยู่กับบุคคลแค่สองคนครับที่จะตกลงที่จะคุยกัน นั่นก็คือผู้ซื้อและผู้ขายนั่นเองนะครับ มาดูกันเหรียญสุดท้ายนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นเหรียญ สิบ บาทนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้านะครับ เป็นเหรียญที่ มียอดผลิตออกมาที่ค่อนข้างจะเยอะอีกเหรียญหนึ่งนะครับ แต่ก็ ถ้าเราสังเกตสักนิดนะครับ เหรียญยอดผลิตเยอะอาจจะมีราคาสูงกว่าเหรียญที่มียอดผลิตน้อยก็ได้นะครับ ข้อมูลของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญกษาปณ์ครับ โลหะสองสี สีขาวและสีทองครับ ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ สิบ บาท ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบหก มิลลิเมตร น้ำหนักอยู่ที่ แปดจุดห้า กรัม ด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวา ส่งเครื่องบรมขัตติยราชภูสิตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับ จะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับ จะมีข้อความเขียนไว้ว่ารัชกาลที่เก้านะครับ วงขอบเหรียญนะครับ ขอบนอกของเหรียญนะครับ ก็จะเป็นรูปเฟืองจักรนะครับ สลับเรียบนะครับ ด้านหลังนะครับ ตรงกลางเหรียญครับ ก็จะเป็นพระปรางวัดอรุณราชวนารามนะครับ บริเวณขอบเหรียญเบื้องบนนะครับ ก็จะมีอักษรเบลครับ ซึ่งมีจุดสี่จุด ซึ่งจุดสี่จุดของอักษรเบลนี้นะครับ จัดทำขึ้นมาเพื่ออำนวยความสะดวกนะครับ แก่ผู้พิการทางสายตานะครับ เบื้องล่างนะครับ ก็จะมีเลขบอกราคาครับ เลขสิบไทยและเลขสิบอาราบิก โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับ คั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับ ด้านขวาครับก็จะเป็นตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยครับส่วนด้านซ้ายก็จะเป็นปีพศที่ผลิตนั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้านั่นเองนะครับ สำหรับเหรียญ สิบ บาทนะครับรุ่นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้านี้นะครับมียอดผลิตอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดล้านนะครับ เก้าแสนสามพัน เหรียญนะครับซึ่งเป็นยอดผลิตที่ถือว่าเยอะมากๆนะครับ จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งครับอีกแนวทางหนึ่งสำหรับนักสะสมเหรียญนะครับ ที่เป็นมือใหม่นะครับได้เริ่มสะสมได้เริ่มมองหากันนะครับจึงอยากจะมาแนะนำข้อมูลดีๆครับเกี่ยวกับเหรียญที่มียอดผลิตค่อนข้างจะเยอะครับในเมื่อเหรียญที่มียอดผลิตน้อยเหรียญติดลำดับ นั้นมันก็เป็นเหรียญที่หายากซะเหลือเกินครับส่วนมากจะ ตกอยู่ในมือของนักสะสมมือฉมังครับหรือว่าผู้สะสมผู้เก็บทำมานานแล้วครับสำหรับเรารุ่นใหม่นะครับ ควรจะเก็บเหรียญที่มียอดผลิตออกมาที่ค่อนข้างจะเยอะกันก่อนนะครับ ถ้าคิดจะเก็บสะสมกันจริงๆเนื่องจากว่ายอดผลิตออกมาเยอะเราก็สามารถพบเจอได้ตามสถานที่ทั่วไปนะครับ สำหรับราคาที่ประเมินไว้นะครับเหรียญรุ่นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้านี้นะครับราคาประเมินจะอยู่ที่เหรียญละ หกสิบ บาทนะครับสำหรับเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับซึ่ง ราคานั้นก็ยังไม่แรงเท่าที่ควรเนื่องจากว่าเป็นเหรียญที่ค่อนข้างจะใหม่นะครับและมียอดผลิตออกมาค่อนข้างจะเยอะนั่นเองนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็มีข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆกันเพียงแค่นี้ ถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม ท่านจะไม่พลาดข้อมูลที่เราอัปเดตมาให้ท่านรับชมกันสำหรับคลิปนี้นะครับมารวย Channel สวัสดีครับ